ข้าวซอยนี่ก็เป็นเมนูที่คนญี่ปุ่นชอบมากนะคะ แล้ววันนี้ก็เช่นกันค่ะ สามีก็ request นะคะ ขอเมนูข้าวซอยไก่นะ อ้อยซังก็บอกจัดไปเลยจ้า วันนี้สะโพกไก่ก็ถูกมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อยซังฮิดากะซัง in Japan นะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำข้าวซอยไก่ค่ะ ข้าวซอยไก่รสนี้นะคะ เคยทำกินหลายครั้งแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะ
อ้อยซังก็จะทำจากพริกข้าวซอยซองนี้นะคะ ซึ่งยี่ห้อนี้น้องอ้อมก็แนะนำมานะคะ บอกว่าทำกินแล้วอร่อยมากพี่อ้อย อ้อยซังก็เลยลองทำตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็ติดใจเลยค่ะ วิธีทำเขาก็มีนะคะ เขียนบอกอยู่หลังข้างซองค่ะ แต่อ้อยก็จะทำตามแบบนี้นะคะ อ้อยซังจะใส่น้ำกะทิลงไปก่อนค่ะ แล้วก็เทพริกเครื่องแกงลงไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนในการผัดนะคะ เพราะว่าใช้ไฟแรงนี้รับรองเลยค่ะ กระจุยกระจายนี่ขนาดอ้อยใช้ไฟอ่อนนะคะ ฟงโด่งๆเลยจ้า เครื่องแกงเรา <laughs> อันนี้เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำแห้งมาก เราก็จะค่อยๆหยอดน้ำกะทิลงไปนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนได้สีพริกแกงแบบที่เราพอใจค่ะ สีแดงสวยเลยค่ะ แต่ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำกะทิอีกนะคะ ก็จะเติมกะทิไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกะทิแตกมันเลยค่ะ จะเริ่มใส่ไก่ลงไปเลยจ้า หรือใครจะทำสูตรไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าทำง่ายมากเลยค่ะ เพราะครั้งแรกที่อ้อยทำนะคะ อ้อยก็ทำตามข้างซองเลยค่ะ แล้วก็พูดจริงๆนะคะ อยู่ไทยไม่เคยกินข้าวซอยเลยค่ะ นี่ทำให้เพราะใจรักนะคะ เพราะว่าสามีอยากกินค่ะ สั่งก็คิดในใจนะคะ ตายแล้วให้คนไม่กินข้าวซอยมาทำข้าวซอยให้สามีกินแล้วรสชาติยังไงเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็เลยถามน้องอ้อมค่ะว่ารสชาติจะออกประมาณไหนนะคะ ก็ปรุงตามนั้นเลยค่ะ ทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็เริ่มมีทักษะขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังก็จะ apply ทำตามสูตรเหมือนเราผัดพริกแกงค่ะ พริกแกงเราจะได้สีสวยๆนะคะ แล้วก็อร่อยขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ ทำตามข้างหลังซองได้เลยจ้า รับรองความอร่อยเลยจ้า พอเอาไก่ลงไปก็จะผัดไก่กับกะทิให้สุกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปหรือว่าหางกะทิของเรานั่นเองค่ะ อ้อยก็จะต้มไก่กับกะทิของเราไปเรื่อยๆนะคะ จนไก่ของเราเปื่อยสุกเลยค่ะ อ้อยถึงจะเริ่มปรุงรสนะคะ อ้อยก็จะปรุงแค่น้ำตาลปี๊บน้ำปลานะคะ ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ หรือว่าแล้วแต่ใครชอบเลยค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อ้อยก็ใส่แค่นี้นะคะ ก็ปรุงรสชาติเอานะคะ ว่าแซ่บหรือยังนะคะ ถูกใจโดนใจหรือยังค่ะ ระหว่างนี้อ้อยก็จะต้มน้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะเตรียมลวกเส้นค่ะ อันนี้เส้นที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะ สีข้าวซอยเราก็เป็นตาแซ่บหลายจ้าป๊าดซิมแล้วก็ขาดนิดขาดหน่อย อ้อยซังก็เลยเติมน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ เอาชิมดูรอบสุดท้ายจะได้รสชาติที่ต้องการหรือยังนะจ๊ะ ถ้าได้แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้ะ อุ้ยแซ่บหลายจ้าป๊าดเป็นตาแซ่บหลายจ้า ไก่ชิ้นใหญ่ๆเบิ่มๆเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็จะมาซอยต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็จะมาซอยหอมแดงของเรานะคะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยค่ะ เครื่องเคียงนี่แบบเป็นอะไรที่แบบมันทำให้อร่อยมากขึ้นนะคะ ถ้าเครื่องเคียงไม่ครบนี่ก็จะทำให้รสชาติของข้าวซอยเราตกไปเลยจ้า นี่ก็เหมือนทานที่ร้านอาหารเลยนะคะ อ้อยขาดแค่ผักดองแค่นั้นค่ะ พริกทอดอ้อยก็มีนะจ๊ะ ส่วนที่อ้อยจัดใส่กล่องนี้นะคะ อ้อยก็จะไปฝากแม่ย่าแล้วก็น้องชายคุณฮิดากะแล้วก็น้องสะใภ้ค่ะ ทำสามกล่องนะคะ ส่วนเส้นกรอบนะคะ อ้อยก็ไม่ได้ทำเองนะคะ อ้อยซื้อเส้นโซบะทอดในซุปเปอร์มาค่ะ แล้วก็จะมาใส่คู่กันนะคะ เพราะว่าที่ไทยอ่ะเราจะมีเส้นทอดด้วยใช่ไหมคะ อ้อยก็จะจัดเซตเหมือนทำที่ร้านอาหารที่ไทยเลยนะคะ อันนี้ก็ไป search ในเน็ตมานะคะ ว่าเขามีอะไรบ้าง <laughs> ถามว่าเคยกินไหมไม่เคยจ้า นี่เขามีแค่นี้นะคะโอ้ยมีพริกทงพริกทอดด้วยนะคะ ส่วนมะนาวไม่มีนะคะ แพงมากอ้อยก็เลยใช้เลมอนแทนนะคะป๊าดแล้วก็น่ากินมากเลยนะคะอุ้ยโรยพริกทอดนิดนึงนะจ๊ะใส่ประดับเข้าไปในอาหารนะคะ เพื่อจะได้ดูสวยงามมากขึ้นค่ะ ก็อย่างว่าก็ต้องจัดจานให้ดูสวยงามจะได้ดูน่าทานใช่ไหมคะ นี่เราก็จะตักน้ำซุปแกงของข้าวซอยนะคะ ไปด้วยค่ะ ให้ไก่คนละหนึ่งชิ้นนะคะ โอ้ยแค่นี้กินก็หอมตำดังหวนๆเลยค่ะอยากกินมากเลยนะคะ ก่อนไปก็ส่งรูปให้แม่ย่าไปแม่ย่าบอกน่ากินมากเลยนะคะ ไปส่งแม่ย่าเสร็จก็มานั่งกินข้าวซอยเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงคะน่าทานสุดๆไปเลยนะคะ
นี่ข้าวซอยค่ะ นี่ข้าวซอยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะว่าเป็นยังไง นี่น้ำชานะคะ ยุยบอสที เจ้มจนมาก อืม
あー、美味しそう。
ว้า
カオソイです。
วข้าวซอยเด็ด
<coughs> カオソイです。
อืม
มะนาวนะ。わ。
คลุกหมดเลยเนาะ
คุกคุกหมดคุกหมด。はい、いただきます。うん。
ยังไง
อร่อย
อ่ะ
うまい。うん。
อืม
ผักชีกับต้นหอมมัน
อืม
เข้ากันมาก
อืมแล้วมีหอมแดงด้วยนะ
อืมหอมแดงหอมแดง
อืมมันเข้ากันเนาะ
อืมうま
อืม
いนะไก่
ว้าว
อืมอืม
อืมอร่อยนะต้องกัดกับพริกจริง
อร่อย <clears throat> ไม่เผ็ดเนาะ
ๆอืมพริกไม่เผ็ด
อืม
หากชอบคลิปข้าวซอยของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย ไซโยนารา